เธอคนนี้เป็นไอดอลหน้าใหม่ที่ได้เผลอฝันดีไปหน่อย ฝันว่าเธอได้เป็นสาวน้อยเวทมนต์และถูกเจ้าชายหน้าหล่อลักพาตัวไป แต่พอตื่นมาความเป็นจริงมันช่างโหดร้าย เพราะเธอหลับเพลินไปและตอนนี้จะไปทำงานไอดอลไม่ทันแล้ว เห็นเธอเป็นไอดอลหน้าใหม่ไฟแรงแบบนี้ แต่เธอมีดีแค่ไฟ เพราะไม่มีคนมาดูเธอเลย ต่างจากอีกวงที่ตอนนี้กำลังโด่งดังสุดๆ และในวงนั้นก็มีคนที่เธอชอบอยู่ด้วย นั่นคือเจ้าชายในฝันของเธอนั่นเอง พอเธอเลิกงานและมาถึงบ้าน จู่ๆก็มีคุณลุงกำลังพังประตูบ้านเธออยู่ ซึ่งดูจากลักษณะและท่าทางแล้ว ทรงนี้คงเป็นยากูซ่าแน่ๆ เฮ้ยยายหนู ฉันขอพบแม่ของเธอหน่อยดิ อ่ะได้ค่ะ คุณแม่คะ มีคนมาหา ใครเหรอลูก อ่ะ คุณน่ะ มาที่นี่ทำไม เฮ้อคงต้องบอกความจริงกับลูกเธอแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่าสองคนนี้เขาเป็นกิ๊กกัน จริงๆแล้วแม่น่ะ เป็นสาวน้อยเวทมนต์ฮะ What the fuck ส่วนฉันก็เป็นมาสคอตของแม่เธอเอง ตอนนี้แม่ก็ถึงวัยเกษียณแล้วด้วย เพราะฉะนั้นคงต้องส่งต่อให้ลูกเป็นสาวน้อยเวทมนต์แทนแม่แล้วล่ะ ฮะ ใครมันจะอยากเป็นกัน น่าอายจะตายทันใดนั้นก็ได้มีปีศาจปรากฏตัวออกมา และบังเอิญว่าคนที่เธอชอบนั้นถูกเจ้าพวกนั้นจับตัวไปด้วย ขืนปล่อยไว้แบบนี้จะต้องถูกวาร์ปไปโลกใต้ดินแน่เลย เธอเลยรีบวิ่งออกไปอย่างไวเพื่อไปช่วยเขา แต่ดูเหมือนมันจะสายเกินไปแล้ว นี่ลุงจะเป็นให้ก็ได้สาวน้อยเวทมนต์น่ะ ช่วยบอกวิธีแปลงร่างหน่อยสิ เข้าใจแล้ว ถ้าจะแปลงร่าง แค่ตะโกนบอกรักคนที่ชอบให้สุดเสียงก็พอทันใดนั้นเธอจึงสารภาพรักออกไป และจู่ๆร่างกายของเธอก็ได้เกิดปฏิกิริยาบางอย่าง และกลายร่างเป็นผู้ชายกล้ามใหญ่บึกบึน ดูใจเกเรเหลือเกิน แล้วสาวน้อยเวทมนต์บ้านไหนเขามีรูปร่างแบบนี้กันฟะ อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า Mahou Shoujo Ore ดูได้ที่ Crunchyroll เลย กด sub ด้วย